โรกูลได้เพิ่งอัปเดตทางด้านของตัวการ buff ของทางด้าน pkken นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทางด้านของ pkken เนี่ยมันได้รับการ buff อะไรบ้างนะครับผมนะอ่ะมาโอเค สิ่งแรกเลยนะครับผมนะที่ทางด้านของ map โรกูลเนี่ยได้ทำการ buff ทางด้านของตัว pkken มานะครับผมนะมันก็จะเป็นการrecode ของทางด้าน pkken นะครับผมนะซึ่งมันจะทำให้ทางด้านของตัว pkken เนี่ยมันไม่ lag นะครับผมนะแล้วก็โหดขึ้นในระดับหนึ่งด้วยนะครับผมนะใช่ระดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านของตัวแอนิเมชันการเปิดปิดของทางด้าน pkken กันก่อนเลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนี่ดู ปึ๊บนี่ปึ๊บนี่ ดูนะครับทุกคนลองสังเกตนะครับผมนะว่าเนี่ยเห็นป่ะดู เวลาแอนิเมชันเปิดปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth ขึ้นนะใช่ดูดิ เนี่ยนะครับผมนะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะโอเคระดับแรกครับผม skill E นะครับผมนะเนี่ยมันได้แก้ทางด้านของตัวการ dash เนี่ยให้มันไปได้ไวขึ้นนะครับผมนะแล้วก็เวลาแบบกดใช้ skill เนี่ยมันจะทำให้ตัวทางด้านของตัวละครเราเนี่ยมันเขาเรียกว่าหันหน้าลงนะครับผมนะใช่มันทำให้หันหน้าลงนะครับผมนะแล้วก็ skill E เนี่ยมันจะเพิ่ม damage จาก 1 เป็น 1.25 นะครับผมนะนี่เดี๋ยวเรามาดูอย่างชัดเจนนะครับนี่ skill E เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเวลาเรากดใช้ skill นะครับผมนะหน้าของตัวละครเรามันก็จะถูกกดลงนะครับผมนี่เห็นชัดเจนนะครับนี่เลยจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับทางด้านของตัว skill E นะครับนะอ่ะโอเค skill R ครับผมจะมีการปรับแก้เหมือนกันนะผมนะซึ่ง skill R เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับผมนะก็คือมันจะทำให้ทางด้านของตัว skill เราเนี่ยมันไวขึ้นแล้วก็เวลากดใช้เนี่ยหน้าเราจะกดลงด้วยเช่นกันนะครับผมนะ skill R นะครับนี่ดู skill R นะครับนี่มันจะเป็นการฟาดนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะ skill R นะครับนะจะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย นี่เห็นไหมนะครับผมน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับนะแล้วก็โอเค skill F นะครับผมนะ skill F ตอนนี้ทุกคนเนี่ยเวลาเรากดใช้ skill F เนี่ยจะไม่สามารถกดลิงที่เราได้นะครับผมนะแล้วก็การโจมตีเนี่ยการ slam ใส่เนี่ยก็ไวขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ลดเวลา protect นะครับผมซึ่ง ใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกันนะครับผมนะซึ่งมันจะสามารถทำให้ QF ของเราเนี่ยสามารถบังคับอะไรได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมนะนี่เลยเห็นไหม เห็นไหม QF เราไวขึ้นนะครับผมดูนี่ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับทางด้านของตัวการปรับใหม่ของทางด้าน pkken นั่นเองนะครับผมนะถามว่าเป็นการปรับ buff ที่ค่อนข้างช่วยไหมอันนี้ผมส่วนตัวผมพูดตรงๆว่ามันก็ค่อนข้างช่วยนะเพราะว่าทำนู่นนี่นั่นได้ไวขึ้นเวลาเราแบบเราจะไปหาเพื่อนเงี้ยโอ้โหเนี่ยเราใช้ pkken กด skill E กด dash กด skill E กด dash กด skill E กด dash กด skill E เงี้ยโอ้สบายเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัวอันดับหางกูลยอดนิยมนะครับผมนะฝากมาติดตามกันด้วยนะครับนะโอเคก่อนที่จบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับผมก็ถ้าชอบฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเองเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมก็ตัวกลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย